วันนี้ปุ้มมีรถหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เป็นคันสุดท้ายของโชว์รูมและน่าจะเป็นของประเทศแล้วนะคะ เรียบร้อยนะคะ นั่นก็คือกระบะไททัน4ประตูนะคะ รุ่นพรีเมียมคันนี้ค่ะ
ติดยาแต่เพื่อนกูมีใบมอเตอร์ไซค์ก็บิดมา ตอนคือไม่นอนพวกกูนั่งกันยันเช้ากูอยู่ประเทศไทยทำแฟชั่นอากาศหนาวตอนนี้ feel กำลังดีไม่ค่อยมีเรื่องให้ปวดร้าวตอนนี้ตัวกูยังไม่พังแล้วมันยังใช้ได้อีกยาวล้างที่อยู่ในมือ
มาดูกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะ ก็เป็นในส่วนของสเกิร์ตนะคะ หูแดงในตำนานนะคะคันนี้จะต้องมีนะคะ รุ่นนี้นะคะ ใส่ตัวครอบนะคะ ครอบตัว C ครอบไฟตัดหมอกครอบกระจังหน้ามาพร้อมกับตัวของ ตัวอักษรไททันสปอร์ตนะคะนี่นะคะ มาแบบนี้แล้วไปดูด้านข้างกันนะคะ จะบอกว่ามันเป็นล้อแม็กลายตำนานมากๆเลยนะคะ ก็คือลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยาง Monster AT3 แบบนี้เลยค่ะ ขอบ 18 นะคะ ขยับขึ้นมาด้านบนนะคะ ก็ใส่ตัวครอบกระจกมองข้างนะคะคิ้วกันศาสตร์นะคะราวหลังคาตัวเบ้ามือนะคะ
Okay.
ใส่เบ้ามือให้คุณลูกค้าเลย แล้วก็ที่เห็นลวดลายแบบนี้นะคะ ก็เป็นในส่วนของสติกเกอร์ ซึ่งมันก็เป็นในตำนานเหมือนกันนะคะ เพราะก่อนหน้านี้นะคะปอปุ้มก็แถมให้ลูกค้าเกือบทุกคันเลยนะคะ ตามปุ้มมาเลยค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ใส่ข้อไฟท้ายเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เลยนะคะสวยๆเท่ๆแบบนี้แล้วก็ใส่ตัวที่ครอบของตัวที่เปิดท้ายด้วยนะคะ ถึงอยากได้คันนี้ก็ไม่มีแล้วนะคะ เพราะคุณลูกค้ารับไปดูแลแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะไปส่งมอบคุณลูกค้าแล้วถึงอยุธยากันเลยค่ะ แต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับปอปุ้มนะคะ มีให้คุณลูกค้าแล้วแน่นอนค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นรถไททันนะคะ4ประตูมีทั้งออโต้แล้วก็แมนนวลนะคะ ปี 2025 ปอปุ้มจัดหนักจัดเต็มให้ส่วนลดสูงสุดถึง 150,000 บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะปอปุ้มนะคะ แต่งให้ฟรีแบบคันนี้เลย คันนี้เป็นแนวทางให้กับคุณลูกค้าไว้ก่อนนะคะสำหรับลูกค้าถ้าสนใจนะคะ ก็ติดต่อหาปอปุ้มได้เลยนะคะ ที่เพจ Mitsubishi ตีจัดหนักนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานปุ้มด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
ล้างที่อยู่ในมือไม่ใช่สิ่งก็ธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็นสตาร์กลัวแค่กัญชากลัวไม่ได้ติดยา